สนับสนุนโดย เครื่องดื่มตราช้าง สนับสนุนโดย ธนาคารกสิกรไทย บริการทุกระดับประทับใจ
สวัสดีครับ ต้อนรับทุกท่านนะครับ เข้าสู่ Siamsport เจาะประเด็น Work from Home ครับ วันนี้วันอังคารที่ 12 เมษายน 2565 นะครับ อยู่กับพวกเรา full team เลยนะครับ 4 คนผมขวัญและมาเซียเกาะติดบาร์เซโลนาครับ
ปีเตอร์โบ๊ทเจาะลึกเชลซีครับ
โค้ชแอคทันข่าวลิเวอร์พูลครับ
และกันโตน่าล่าข่าวแมนยูครับ
ครับผมวันนี้เป็นการปรีวิวนะ เป็นการเทปสุดท้ายก่อนที่จะเข้าสู่วันหยุดยาวสงกรานต์นั่นเองนะครับ แต่ว่าวันอังคารแล้วก็วันพุธเนี่ยมันจะเป็นศึกใหญ่นั่นก็คือยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกรอบ
ครับ
8 ทีมสุดท้ายในเลกที่ 2 นะครับ ดังนั้นเดี๋ยววันนี้เนี่ยเราก็รวบเอาไว้เลยนะทั้งหมด 4 คู่ครับ ทั้งในคู่ของคืนวันอังคาร แล้วก็คู่ของคืนวันพุธนะ ฟันธงความพร้อมสกอร์ต่างๆเนี่ยวันนี้ก็ครบถ้วนนะ
อืม
เดี๋ยวเราไปดู ก่อนจะไปดูเนี่ยเราไปฝากขอบคุณสปอนเซอร์ก่อนนะครับ ก็คือน้ำแร่ธรรมชาติตราช้างนั่นเองนี่นะครับ
ครับ
มากกว่ากีฬาคือน้ำใจนักกีฬาจากบริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชนครับ อย่าลืมเติมความสดชื่นด้วยน้ำแร่ธรรมชาติตราช้างนะครับ
ครับขอคำว่าตื้อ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 
โอ้วันนี้ยาก
มาเป็นโดโน้ตเลย ตื้อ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 
<laughs> ขออะไรได้หมดสุดยอดจริงๆนะครับ
โอ้โห เออเออ
แล้วก็ฝากธนาคารกสิกรไทยหรือว่า K-Bank ด้วยนะครับ บริการด้านการเงินครบวงจรครับ ให้นึกถึงกสิกรแล้วก็มีแอป K Plus สามารถเปิดบัญชีธนาคารผ่านแอปได้โดยที่ไม่เสียค่าธรรมเนียมด้วย อย่าลืมโหลดมาใช้งานกันนะครับ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ธนาคารกสิกรไทยทุกสาขาครับ
ครับ
ครับ
มาย้ำเตือนโปรแกรมกันนะครับ ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกเลกที่ 2 รอบ 8 ทีมสุดท้าย ค่ำคืนนี้วันอังคารก็จะเป็นคิวของเรอัลมาดริดครับ จะเจอกับเชลซี แล้วก็บาเยิร์นมิวนิกเจอกับบียาร์เรอัล ส่วนค่ำคืนวันพุธนะครับ ลิเวอร์พูลครับจะพบเบนฟิก้า แอตเลติโกมาดริดเจอกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ ทั้ง 4 คู่เตะตี 2 เวลาเดียวกันทั้งหมดครับ
อืม
ครับผมอ่ะโอเคไปเริ่มกันที่คู่แรกเลยครับก็เรอัลมาดริดนะครับเจอกับเชลซีนะครับ UCL รอบ 8 ทีมสุดท้ายเลก 2 นัดแรกเนี่ยมาดริดบุกไปชนะเชลซีที่สแตมฟอร์ดบริดจ์มาก่อน 3-1 นะครับนัดนี้จะกลับมาเล่นที่ซานติอาโกเบนาเบลนะครับถือว่าได้เปรียบพอสมควรเลยจากผลเลกแรกผลงานนัดล่าสุดครับมาดริดของคาร์โลอันเชลติเนี่ยเปิดบ้านอัดเกตาเฟ่มา 2-0 ทำให้ 9 เกมหลังสุดชนะไป 8 แพ้เกมเดียวเท่านั้นเรียกว่าฟอร์มโหดมาก ความพร้อมเกมนี้นะครับก็มาดริดจะไม่มีเอแดนมิลิเตาที่ติดโทษแบนรวมไปถึงอาซากับอิสโก้แล้วก็บาเยโคที่บาดเจ็บอยู่ส่วนลูก้าโมดริชโทนี่โครสดานิกาบาคาวเนี่ยพักจากนัดล่าสุดมาเรียกว่าฟิตพร้อมลงสนามทั้งหมดเลยนะครับ
อืม
ด้านเชลซีของโทมัสทูเคิลครับผลงานนัดล่าสุดก็คืนฟอร์มถล่มเซาท์แฮมป์ตัน 6-0 หลังจากที่ก่อนหน้านั้น2นัดแพ้รวดคาบ้านมาสภาพทีมครับลูกากูยังมีอาการบาดเจ็บที่เอ็นร้อยหวายนะครับจะยังลงเล่นเกมนี้ไม่ได้เช่นเดียวกับโอดอยบาร์กลีย์แล้วก็เบนชิเวลแต่ข่าวดีคือเซซ่าอัสเปริกวยต้ากัปตันทีมเนี่ยหายจากโควิดแล้วนะครับตรวจผลเป็นลบหลายรอบก็เลยบินตามเพื่อนร่วมทีมมาที่สเปนด้วยนะครับ
ครับ
ไปดูรายชื่อที่คาดหน่อยครับจากเว็บไซต์ WhoScored นะครับแต่ว่าของ WhoScored เนี่ยเขาให้มาดริดมีเอแดร์มิลิเตาซึ่งจริงๆแล้วน่าจะเป็นนาโชเฟร์นันเดสมากกว่านะครับเพราะว่า
อืม
อืม
มิลิเตาติดโทษแบน จะยืนคู่กับอาราบาแบ็กซ้ายนะครับก็ดูแล้วน่าจะเป็นแฟกลองเมนดี้นะครับแบ็กขวาเป็นดานี่กาบาคาวผู้รักษาประตูเป็นติโบกูตัวสนะครับกองกลางกับตัวรุกเนี่ยเซตเดิมครับคือคาเซมิโร่ลูก้าโมดริชโทนี่โครส3ตัวรุกเป็นเบนเซม่าเฟเดริโกบาเบเด้นะครับแล้วก็มีวินิซิอุสจูเนียร์
อืม
ด้านเชลซีครับน่าจะมาเล่นแผน 3-4-1-2 ครับเพราะว่านัดล่าสุดเล่นแผนนี้นะครับเมนดี้เฝ้าเสากองหลังมีคริสเตนเซนซิลวาเรดิเกอร์กู้กลางเป็นจอร์จินโญ่กับกองเต้วิงขวาริสเจมวิงซ้ายอลอนโซตัวรุกเป็นเมสันเมาส์ทำเกมด้านหลังไคฮาวเวสกับติโมแวร์เนอร์ ของเชลซีถ้าจะมีให้สังเกตก็คือจับตาตรงเซนเตอร์ตัวขวาไว้ว่าจะเป็นใครนะครับคริสเตนเซนอัสปิลิโกต้าหรือชาโลบาแล้วก็กองกลางเนี่ยคิดว่ามาเตโอโควาซิชน่าจะต้องลงสักคนหนึ่งอยู่ที่ว่าจะลงเป็นแทนจอร์จินโญ่หรือเอ็นโกโลกองเต้เมสันเมาส์กับไคฮาวเวสช่วงนี้ก็ต้องลงอยู่แล้วครับแต่แวร์เนอร์เนี่ยเห็นสื่ออังกฤษบอกว่าทูเคิลอาจจะ drop เดี๋ยวต้องรอดูอีกทีว่าจะ ใช้ในเรื่องของความมั่นใจจากนัดล่าสุดไหมหรือจะเอาในมุมของแท็กติกที่เกมเจอกับมาดริดแบบนี้มันอาจจะไม่ได้เหมาะกับสไตล์ของติโมแวร์เนอร์สักเท่าไหร่ นะฮะอ่ะฟันธงกันหน่อยดีกว่านะครับก็ หลังจากที่นัดแรกเนี่ยแพ้มาเป็นการแพ้ในแบบที่ต้องให้เครดิตความเฉียบขาดของมาดริดเลยว่าลงโทษเชลซีได้ดีมากๆนะครับโดยเฉพาะ
อืม
ครับ
คาริมเบนเซม่านัดนี้ผมว่าเชลซีจะสู้ได้ดีขึ้นนะแล้วก็แฟนบอลรู้สึกว่าตื่นมาดูนัดนี้ผมเชื่อว่าแฟนเชลซีจะไม่รู้สึกแบบ fail หรือว่าผิดหวังเพราะว่าต่อให้เข้ารอบหรือตกรอบเนี่ยผมว่านักเตะก็จะสู้แบบเต็มที่ซึ่งโดยส่วนตัวถามว่าผมยังลุ้นเล็กๆไหมก็แอบลุ้นเล็กๆแต่ผมให้โอกาสแค่ 10% น่ะผมว่าโอกาสที่มันมีโอกาสจะเกิดขึ้นมากที่สุดในนัดนี้ผมให้เป็นผลเสมอแล้วกันคิดว่าอาจจะออก 1-1 หรือ 2-2 คิดว่ามาดริดที่เคยมีประสบการณ์เคยแพ้บาร์ซ่าคาบ้านมาแบบเละเทะมาเนี่ยผมว่ามาดริดไม่น่าจะปล่อยให้เหตุการณ์มันซ้ำรอยในช่วงเวลาต่างกันเพียงแค่ประมาณ1เดือนแล้วนักเตะมาดริดเก๋า
อืม
ก่อนเกมคาร์โลอันเชลติพูดเองเลยนะครับว่าเขาโชคดีที่มีนักเตะที่เก๋าแล้วก็รู้ดีว่าสถานการณ์แบบนี้จะรับมือยังไงแต่ว่าก็ไม่ได้ประมาทเชลซีคิดว่ามีโอกาสออกเสมอครับ
ครับผมก็
ครับผม
อย่างที่วิเคราะห์ไปใน half time นะครับคือผมมองว่าถ้าด้วยเรื่องของคุณภาพโดยเฉพาะการเล่นในบ้านเนี่ยนะมาดริดเนี่ยดูดีนะครับแข็งแกร่งแล้วก็คืออีกอย่างนึงเนี่ย ตรงจุดของความมั่นใจเราเคยพูดไปแล้วว่าโอเคว่าเชลซีถล่มซาแธมป์ตันมาแต่ว่าถ้าเกิดว่าจะบอกว่ายิงซาแธมป์ตัน6ลูกแล้วมันต้องชนะมาดริดได้แน่ๆผมว่ามันเป็นตรรกะที่อาจจะไม่ถูกต้องนะครับก็มาดริดยังไงก็ยังคงเป็นมาดริดครับเผลอๆนัดเนี้ยเขาก็จะไม่ได้มาเล่นแบบ คุมเชิงด้วยซ้ำนะเผลอๆเพราะว่าเล่นในบ้านเนี่ยก็อาจจะต้องมีการซื้อใจแฟนบอลต้องเล่นให้มันแบบสมศักดิ์ศรีหน่อยนะครับก็ให้เป็นทางฝั่งของมาดริดที่เฉือนชนะละกัน1-0นะครับ
อืม
ส่วนผมให้เป็น 2-2 ซึ่งก็พูดไปใน half time แล้วว่าผมรู้สึกว่าทีมที่ได้ผลการแข่งขันมาดี
ครับ
ในเกมแรกอ่ะสามารถเล่นแบบผ่อนคลายได้เล่นแบบว่าไม่ต้องเสี่ยงจนเกินไปอาจจะมาดริดอาจจะเน้นครองเกมแล้วก็ไม่ได้ผีผามจนแบบเปิดช่องให้กับเชลซีมากนักแต่ผมก็เชื่อว่าเชลซีจะมีความมุ่งมั่น สุดท้ายอาจจะออกผลเสมอเลยฮะผมก็เชื่อแบบนั้น
อืม อือฮึ
ครับก็ ผมจะขออนุญาตให้เป็นมาดริดย้ำชัยในบ้าน2-1แต่รูปเกมของเชลซีน่าจะดีขึ้นในเกมนี้ลดความผิดพลาดให้น้อยลงครับแต่ก็ยังเป็นมาดริดที่ผ่านเข้ารอบอยู่
อืม
โอเค
โอเค
ครับผมนะนี่เป็นคู่แรกนะครับจากนั้นเราไปดูคู่ของบาเยิร์นมิวนิกครับกับบียาเรอัลนะก็เกมนี้จะเป็นทางฝั่งบาเยิร์นที่เล่นในบ้านบ้างนะครับกลับไปเล่นที่สนามของตัวเองในมิวนิกนะครับเลกแรกเนี่ยเป็นบียาเรอัลชนะมาได้ก่อนในถิ่นตัวเอง
ครับผม
1-0 นะครับผลงานนัดล่าสุดของบาเยิร์นเนี่ยชนะเอาส์บวกในเกมลีก 1-0 10 เกมหลังสุดพวกเขาแพ้แค่นัดเดียวครับก็ถือว่าแข็งแกร่งมากๆนะเทรนเนอร์ยูเลียนนาเกลสมันเกมนี้จะได้ลูก้าแอคนองเดสครับหายเจ็บต้นขากลับมาเป็นตัวเลือกแต่ว่าเดี๋ยวต้องรอเช็คความฟิตของซือเล่ครับที่มีอาการป่วยขณะที่โตริโซบูน่าซาชูโปโมติงพวกนี้ยังคงบาดเจ็บอยู่ทั้งหมดนะครับฝั่งของบียาเรอัลครับเสมอแอตเลติกบิลเบาในเกมลีก1-1นะครับฟอร์ม5นัดหลังสุดชนะ2แพ้2เสมอ1ครับกุนซืออูไนเอเมรี่ครับก็ค่อนข้างสมบูรณ์นะมีแค่บูไลเดียที่เป็นสำรองกับอัลเบโตโมเรโนที่เจ็บยาวแค่นั้นเองที่ลงไม่ได้ตัวหลักๆคนอื่นเนี่ยก็สมบูรณ์ครับโลเซลโซเคราดโมเรโนดันจูมาปาเรโคพวกนี้นะครับไปดู line up กันครับ 11ผู้เล่นตัวจริงที่คาดจาก WhoScored ครับฝั่งของบาเยิร์น 4-2-3-1 ครับผู้รักษาประตูเป็นนอยเออร์นะครับแนวรับอัลฟองโซเดวิสนะครับ แอกนองเดสอุปาเมกาโนปาวาคู่มิดฟิลด์ครับโกเลสกากับคิมมิชแล้วก็แนวรุกเนี่ยแซดนาบี้มุลเลอร์โกมันศูนย์หน้าโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้ ฝั่งของบียาเรอัลก็ ทางเอเมรี่เนี่ยยึดเซตนี้มาติดต่อกันหลายนัดมากๆแล้วนะครับถือว่าเป็น11ผู้เล่นตัวจริงที่ดีที่สุดในตอนนี้เลยก็ผู้รักษาประตูเป็นลูลี่นะแนวรับมีฟรอยด์อาบิโอนเปาตอเลสแล้วก็เอสตูปิยานนะครับ มิดฟิลด์เนี่ยมีโลเซลโซ กาปูปาเบรโคแล้วก็เปดาซ่าส่วนคู่หน้าดานชูมากับทางเคราดโมเรโนแต่ว่าเดี๋ยวต้องรอดูว่า จะเล่นแบบเดิมหรือเปล่าเพราะว่านัดก่อนเนี่ยเอาโลเซลโซขึ้นไปเล่นเป็นปีกขวา นะแล้วก็ขยับเอาดานจูมาเนี่ยไปเป็นปีกซ้ายส่วนโมเรโนเนี่ยเล่นเป็นหน้าเป้านะครับเป็น 4-3-3 เดี๋ยวต้องดูว่านัดนี้จะใช้แผนไหน
อืมอ่ะขวัญว่าไง
ก็สกอร์เดิมนะให้เท่ากับฮาล์ฟไทม์ก็คือบาเยิร์นน่าจะผ่านได้2-0นะครับคือนัดก่อนบียาร์เรอัลเล่นดีแต่บาเยิร์นเล่นต่ำกว่ามาตรฐานมันก็เลยสู้ไม่ได้นะแต่ว่าถ้านัดนี้เนี่ยเล่นในบ้านแล้วได้เสียงเชียร์กระตุ้นสติหน่อยผมว่าเขาน่าจะกลับเข้าสู่ฟอร์มตัวเองแล้วก็น่าจะเหนือกว่าบียาร์เรอัลถ้าเกิดไม่มีอุบัติเหตุลูกหนังเกิดขึ้นนะครับผมว่าบาเยิร์นชนะได้ 2-0
ส่วนของผมผมมองว่านัดที่แล้ว บียาร์เรอัลมีโอกาสที่จะเพิ่มสกอร์แต่ว่าเขาฆ่าไม่ตายไงนะครับมันเป็นการเปิดโอกาสให้บาเยิร์นมีโอกาสล้างตาได้ผมว่าบาเยิร์นน่าจะผ่านเข้ารอบได้ให้ชนะ 3-1 ครับ ไม่ครับคนไหน
มันผมจะให้ไว้ในฮาล์ฟไทม์
ไม่
2-0 ป่ะ พอดีคำ นะยังจำคำเดิม
พอดีคำ เอาซะซูชิเลย
ครับผม <laughs> ให้เหมือนโค้ชแอคคือคิดว่าผลต่างลูกเดียวยังค่อนข้างอันตรายสำหรับ บียาร์เรอัล อยู่แล้วการมาเล่นที่บ้านบาเยิร์นนัดนี้ก็น่าจะเต็มที่สู่การเข้าไปลุ้นแชมป์แหละผมว่าบาเยิร์นนี่คือเป้าหมายหลักก็ให้ 2-0 เหมือนกันครับนอกจาก บียาร์เรอัล จะ top form มากๆแล้วเล่นได้ดีแบบในนัดแรก
ครับ
ครับผม
นะมาดูกันที่เกมวันพุธกันบ้างนะครับก็มีอีก2คู่ที่น่าสนใจนะครับมาเริ่มกันที่ลิเวอร์พูลนะครับจะกลับมาเล่นในแอนฟิลด์ในเกมเล็กที่2นะครับพบกับเบนฟิก้าจากโปรตุเกสนะฮะ
ต่อเลยครับ
เงื่อนไขจากนัดแรกเนี่ยลิเวอร์พูลถือว่าตุนความได้เปรียบมาพอสมควรนะครับชนะมา3-1เรียกได้ว่ามีตุนอยู่2ลูกนะครับสถิติการพบกัน2นัดหลังสุด ลิเวอร์พูลชนะมา2เกมติดแล้วนะครับ ลิเวอร์พูลผลงานล่าสุดในลีกเนี่ยมีเสมอแมนซิตี้มา 2-2 นะครับในเกมบิ๊กแมตช์ แล้วก็ภาพรวมนะครับยอดเยี่ยม 22 เกมหลังสุดแพ้แค่นัดเดียวนะครับเสมอ 3 ชนะ 18 สภาพทีมของกุนซือเจอร์เก้นคล็อปนะครับก็สมบูรณ์พร้อมนะครับไม่มีผู้เล่นบาดเจ็บแต่ก็คาดว่าเกมนี้น่าจะต้องมีการ rotation บ้างนะครับเพราะว่าผู้เล่นอาจจะอ่อนล้าอยู่พอสมควร ด้านเบนฟิก้านะครับเอาชนะในเกมล่าสุดในลีกเนี่ยคือเอาชนะเบเลเนเซสนะครับไป 3-1 แล้วก็ฟอร์ม 5 เกมหลังสุดทุกรายการเนี่ยชนะ 3 แพ้ 2 นะครับ สภาพทีมของกุนซือเนลสันเวริสโมเป็นกุนซือรักษาการนะครับมีตัวเจ็บอยู่
อืม
2 รายคือลูคัสเวริสโมแล้วก็ โรดิโกปินโยนะฮะที่เหลือก็พร้อมให้เลือกใช้งาน 11 ตัวจริงที่ค่ายของทั้ง
อืม
2 ทีมนะครับจากเว็บไซต์ WhoScored นะครับ WhoScored เนี่ย ก็คาดว่าอลิซงเบเกอร์จะลงเฝ้าเสานะครับในระบบ 4-3-3 ของลิเวอร์พูลแผงแนวรับเนี่ยแบ็กซ้ายขวายังเหมือนเดิมครับล็อบโบกับ เทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนส่วนคู่เซนเตอร์เนี่ยอาจจะกลับเปลี่ยนกลับมาใช้นะฮะโกนาเต้แทนโจเอลมาติปครับยืนคู่กับทางเฟอร์กิลฟันได ส่วน 3 กองกลางนะครับก็ใช้เป็นนาบิเกต้าครับน่าจะตัวจริงนัดนี้แล้วก็มีฟาบินโญกับจอร์แดนเฮนเดอร์สัน ก็เรียกได้ว่าจะคล้ายๆ เกมนัดก่อนแต่ก็จะมีการ rotation นะส่วน 3 ตัวรุกนะครับดีอาร์สจะกลับมาเป็นตัวจริงฟิมิโน่น่าจะได้รับโอกาสเป็น false nine นะครับส่วนซาร่าอาจจะตัวจริงต่อเนื่องอีกเกมหนึ่ง นี่คือที่คาดส่วน
อืม
เบนฟิก้านะครับ 4-2-3-1 นะครับหลักๆฝากความหวังไว้ที่นูนเยสฮะกองหน้าจอมถล่มประตูนะครับแล้วก็ตัวที่ปราดเปรียวรวดเร็วอย่างราฟาซิวานะครับแล้วก็มีเอเวอร์ ตันนะฮะ
อืม
ตัวนี้จะเป็นตัวสวนกลับทางริมเส้นเลยแล้วก็มีรามอสเล่นเป็น
อืม
ตัว playmaker ด้านหลังกองหน้านะครับ คร่าวๆประมาณนี้
อืมลุยก่อนครับคุณแอก
ดูจากนัดที่แล้วที่ไปเล่นที่บ้านเบนฟิก้าคือเบนฟิก้ามีพอจังหวะที่จะเล่นแบบเกมรุกจริงๆก็มีเขี้ยวเล็บเหมือนกันนะ ผู้เล่นอย่างนูนเยสเนี่ยมีความเร็วซึ่ง เกมที่แล้วถือว่าคล็อปเลือกถูกนะใช้เป็นโกนาเต้อะคือความเร็วโกนาเต้เนี่ยเอา พอฟัดพอเหวี่ยงกับนูนเนสอยู่อะนะครับ ก็น่าจะต้องใช้เป็นโกนาเต้เอามาสู้นี่แหละ นะแต่ว่าครั้งนี้เล่นในแอนฟิลด์ ผมก็มองว่าเล่นในแอนฟิลด์เนี่ยแต่ลิเวอร์พูลจะเลือกได้นะคล้ายๆเกมรอบที่แล้วที่เจออินเตอร์มิลานคือมาเล่นแล้วก็ น่าจะมีการพักตัวแล้วเล่นแบบว่าระมัดระวังนิดนึงได้แต่เกมที่แล้วเนี่ยพอเล่นแบบระมัดระวังเกินไปแล้วฟอร์มหลุดด้วยนะแพ้อินเตอร์มา 0-1 ผมก็มีแอบหวั่นๆเหมือนกันนะ ผมรู้สึกว่าลิเวอร์พูลจะเผื่อใจไว้รอบนัดหน้าด้วยเดี๋ยวเจอแมนซิตี้ใน FA คัพต่อ ผมว่าอาจจะออกเสมอ เอาแบบเน้นสกอร์เข้ารอบ ไม่ได้เน้นอะไรมากมายเพราะว่าต้องเก็บแรงนักเตะละผมว่าอาจจะเสมอที่ 1-1 แล้วกันอ่ะผมให้ประมาณนี้ แล้วก็เข้ารอบ
ส่วนผมก็รู้สึกว่าลิเวอร์พูลโฟกัสไปถึงรอบรอง FA ครับเหมือนกันเจอกับซิตี้นะครับแต่ผมว่า ในมุมของผมผมว่าลิเวอร์พูลน่าจะจัดเต็มครึ่งแรกก่อน ก็คงจะเอาแบบผู้เล่นตัวหลักลงครึ่งแรกนะครับแล้วก็ใส่เต็มไปเลยให้ครึ่งแรกนำเบนฟิก้าให้ได้และถ้าเกิดนำได้เนี่ย
อืม เป็นไปได้
UCL มันเปลี่ยนได้5ตัวถูกไหมครับค่อยไปเปลี่ยนแบบกระจุยกระจายในครึ่งหลังก็ได้พวกตัวหลักพวกซาร่าพวกมาเน่พวกฟาบินโยอะไรพวกนี้ต่างๆของทีมเนี่ยค่อยไปพักตัวถ้าเกิดสกอร์นำเพราะว่าถ้าลิเวอร์พูลยิงนำได้ก่อนเนี่ยมันหมายความว่าฝั่งเบนฟิก้าต้องยิง3ลูกเลยอ่ะซึ่งผมว่ามันยากลิเวอร์พูลน่าจะเล่นแบบเอาให้จบในครึ่งแรกแล้วพักตัวครึ่งหลังผมให้ชนะ
ใช่
1-0 แล้วกัน
ครับผม
นะอีก2คน
โอ้แอนฟิลด์เนาะแล้วก็คือนัดหน้าไอ้นัดก่อนเลกแรกเนี่ยผมว่าลิเวอร์พูลค่อนข้างเหนือกว่าพอสมควรคือต่อให้ ชุดนี้จะ rotation แต่ด้วยคุณภาพผมว่าลิเวอร์พูลดูดีกว่าแล้วก็เล่นในบ้านตัวเองด้วยนะครับผมเอา ลิเวอร์พูลชนะแต่สกอร์น้อยกว่า ในนัดที่แล้วแล้วกันลิเวอร์พูล 1-0
อืมครับ
เฉือนๆแล้วก็ช่วงครึ่งหลังก็อาจจะเล่นแบบประคองเล่น play safe ละ
เห็นด้วย ผมยังให้ลิเวอร์พูลชนะอยู่นะครับด้วยคุณภาพโดยรวมแล้วก็ด้วยฟอร์มที่อย่างนัดล่าสุดเจอซิตี้ก็ยังค่อนข้างเคี่ยวในการบุกไปตีเสมอมาได้ก็ให้เป็นเฉือน 1-0 เหมือนกันแล้วก็ผมว่าไอ้ตำแหน่ง เปลี่ยนได้5คนเนี่ยสำคัญมากที่จะพักผู้เล่นตัวหลักเอาไว้ลุย FA คัพต่อกับซิตี้ในช่วงสุดสัปดาห์ก็น่าจะชนะได้แต่รักษาสกอร์เอาน้อยๆแต่เอาแบบฉลุยไป 1-0 ครับ
อืม
ครับ
อ่ะ
นะ
ครับ
คู่สุดท้ายคู่กันน่าจะเป็นคู่ที่ฟันธงยากสุดแล้ว
ไปที่คู่สุดท้าย เออจริง
ใช่คู่นี้ก็มีสิทธิ์ออกได้หลายแบบนะครับก็คือคู่แอตเลติโกมาดริดครับเปิดบ้านพบกับแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับเกมนี้จะไปเล่นกันที่วานตาเมโทรโพลิตาโนอ่านชื่อสนามนี้มีลิ้นพันทุกทีนะครับแต่ว่าเกมนี้ตามที่มีรายงานออกมาจากสื่อใหญ่ๆก็คือแฟนบอลแอตมาดริดประมาณ
ครับ
5,000 คนอาจจะเข้าสนามไม่ได้เพราะว่ามีการกระทำที่ไม่เหมาะสมในเกมแรกที่เอติฮัดนะครับไปทำท่าทางเกี่ยวกับการวันทยหัตถ์ท่านาซีก็เลยอาจจะโดนปิดโซนการเข้าชมเกม 5,000 ที่นั่งนะฮะก็อาจจะไปมีผลดีกับฝั่งซิตี้ก็ได้อ่ะผลงานนัดแรกนะครับแมนซิตี้เฉือนชนะมา
อืม
1-0 เกมนี้ก็ยังคงเปิดกว้างอยู่นะครับว่าสกอร์จะออกแบบไหนเพราะว่าชนะมาแค่ลูกเดียว แอตมาดริดครับนัดล่าสุดในลีกแพ้มายอร์กา 0-1 นะครับทำให้แพ้มา2เกมติดต่อกันแล้วสภาพทีมของกุนซือซิเมโอเน่นะครับพลาดใช้งานเอ็กตอร์เอเรราที่ยังไม่หายเจ็บนะครับส่วนโคเซ่คิเมเนสก็ไม่มีชื่อในเกมมายอร์กานะครับเกมนี้ต้องรอเช็คความฟิตว่าหายกลับมาหรือยังแต่ข่าวดีครับได้ยานิกกาลาสโก้พ้นโทษแบนกลับมาสักทีโดนแบนนานมากนะครับเกมนี้กลับมามีชื่อได้ ส่วนฝั่งแมนซิตี้ครับนัดล่าสุดเสมอลิเวอร์พูลมา 2-2 ก็ทำให้ไม่แพ้ใครมา 9 เกมติดแล้วนะครับแต่ว่าก็อาจจะมีเสมอไปบ้าง 3 นัด สภาพทีมของเป๊ปนะครับยังคงใช้งานรูเบน ดิอาสไม่ได้ครับยังคงเจ็บอยู่กองหลังตัวหลักรวมไปถึงดาวรุ่งอย่างโคพาเมอร์นะครับที่ก็ยังไม่พร้อมเหมือนกันแต่ว่าที่เหลือค่อนข้างสมบูรณ์แล้วก็สามารถส่งลงสนามได้หมดเหมือนเดิมนะฮะ มาดูการคาดการณ์ line up ของ Who Score นะครับ 11 ตำแหน่งของทั้ง2ฝั่งแอตมาดริดอาจจะมาแผนหลักก็คือ 3-5-2 นะครับก็คือโอบลักเฝ้าเสากองหลังจะมีเฟลิเป้เรนิลโดแล้วก็สเตฟานซาวิชตรงกลางครับอัดแน่นๆ5คนเลยการาสโกกลับมาแล้วอาจจะยืนวิงแบ็กซ้ายวิงแบ็กขวาเป็นยอเรนเต้นะครับตรงกลางจะมีโกเก้ครับกงด็อกเบียแล้วก็เดอปอลส่วนแนวรุก2คนเน้นความเร็วนะครับพักโซเรสแล้วก็ใช้เป็นชูอัลเฟลิกซ์คู่กับอองตวนกรีซมัน ฝั่งซิตี้ครับชุดใหญ่ไฟกระพริบนะฮะเอเดซอนเฝ้าเสากองหลังจะมีสโตนส์แล้วก็เป็นลาปอกที่ลงมาแทนรูเบนดิอาสแล้วก็ทางด้านของวอลเกอร์แบ็คขวานะครับกานเซโลแบ็คซ้ายตรงกลางครับโรดรีเดอบรอยที่ top form มากๆแล้วก็อิลคายกุนโดกันส่วนแนวรุก3คนฟิลโฟเดนริยัตมาเรสแล้วก็แจ็คกรีลิชนะครับอันนี้อาจจะมีสลับสับเปลี่ยนผู้เล่นบางตำแหน่งจากเกมที่แล้วนะครับ ก็เรื่องของการฟันธงแม่คู่นี้ผมว่าเดาทางค่อนข้างยาก
ครับ
อืม
คือนัดแรกเนี่ยเท่าที่ได้ไปดูสถิติตัวเลขมาซิตี้เหนือกว่าค่อนข้างเยอะในทุกกระบวนนะครับก็ครองบอลเยอะกว่ามากๆเลยอ่ะ70-30% แล้วก็โอกาสการยิงซิตี้15แอตมาดริด0นะครับคือถึงแม้ว่าจะเฉือนชนะมาแค่ลูกเดียวแต่รูปเกมซิตี้คมกว่าเยอะครับในการเล่นที่เอติฮัด ซึ่งกลับมาเกมนี้ <coughs> ขออภัยคือเรื่องของการเล่นทั้ง2ทีมผมว่ามันเป็นเคาน์เตอร์ซึ่งกันและกันนะซิตี้เล่นแบบครองบอลบุกใส่ส่วนแอตมาดริดเน้นเกมรับให้เหนียวแน่นและใช้ความเด็ดขาดในการสวนกลับ ก็จะเป็นสองฝั่งหยินหยางมาเจอกันนะครับ แต่ถ้าเกิดซิตี้ยังคง ฟอร์มในแบบนัดแรกเอาไว้ได้ที่เอาเกมถ้าอยู่หมัดเนี่ยผมว่าก็ยังสามารถผ่านไปได้อยู่แม้ว่าจะเล่นที่หวานตาก็ตามเบื้องต้นให้เป็นเสมอก่อนครับให้เป็นเสมอกันที่ 0-0 เล่นแบบ ซิตี้ประคองตัวแอตมาดริดพยายามหาจังหวะแต่ถ้าเกิดซิตี้ไม่เปิดแผลให้เลยไม่มีโอกาสจังหวะเสียสมาธิให้แอตมาดริดได้สวนเนี่ยผมว่าก็ยังสามารถผ่านได้ให้ 0-0 นะ ในนัดนี้ซิตี้เข้ารอบครับ
อืม
ครับ
คุณแม็กเลย
ใครก่อน
ใครต่อ ให้ผมก่อนเหรอ
อ่ะคุณแม็ก
อ่ะโค้ชแดกเลย
เป็นอย่างที่โบ๊ทเกริ่นไปตั้งแต่หัวเลยว่าค่อนข้างเป็นคู่ที่แบบเดาสกอร์ยาก เพราะมันออกมาแบบสูสี นะ
อืม
ถ้าพูดถึงรูปเกมเนี่ยผมก็เชื่อว่าแมนซิตี้เนี่ย ก็จะไปเล่นในรูปแบบของตัวเอง คือครองบอลแล้วก็เล่นเกมบุก ส่วนแอตมาดริดเนี่ยเล่นในบ้านอาจจะมีการเปิดหน้ามากกว่าเดิม แต่หลักๆทีมอย่างแอตมาดริดเนี่ยถ้าเจอทีมครองบอลอย่างเงี้ย ผมว่าเขาต้องยืน compact ไว้ก่อนอะ อยู่ที่ว่าจังหวะโต้หรือจังหวะทีเด็ดทีขาดแอตมาดริดเกมนี้จะทำได้หรือเปล่า แต่ผมรู้สึกอาจจะรู้สึกทะแม่งทะแม่งนะว่าแอตมาดริดอาจจะเสมอในเวลาวะ อาจจะยิงหมายถึงว่ายิง1ลูกอะแล้วเป็นสกอร์
อืม
อืม
รวมเสมอแล้วอาจจะไปต่อเวลา
ครับ
อาจจะเป็นแอตมาดริดที่ได้
อา
1-0 ว่ะจากจังหวะแบบ ที่โอกาสไม่เยอะอะแต่ว่าอาจจะคว้าอะไรบางอย่างเอาไว้ได้นะฮะแล้วก็ไปต่อเวลาส่วนต่อเวลาเนี่ยผมก็เดาไม่ถูกแล้วเป็นเรื่องของ ความฟิต แล้วก็ความเฉียบคมในช่วงต่อเวลาด้วยเอาแค่ในเวลา90นาทีก่อนผมว่า1 1 1 เอ้ย 1-0 แล้วก็สกอร์รวมเป็น 1-1
ครับ
ผมว่าเกมนี้ก็จะเป็นเกมที่ เขาเรียกว่าไงอ่ะ แอตมาดริดต้องการประตูมากกว่าแต่ผมว่ารูปเกมจะไม่ได้เหนือกว่าด้วยสไตล์การเล่นของซิตี้ที่ไม่ว่าเขาเจอกับใครตอนนี้ผมว่าวัดเรื่องของเปอร์เซ็นต์การครองบอลได้กับทุกทีมบนโลกอ่ะผมยังเชื่อว่าซิตี้จะยังครองบอลมากกว่าจะยังโอกาสยิงมากกว่าแต่ว่าแอตมาดริดจะโถมมากกว่าเก่าอย่างเช่นพวกต้องเน้นในเรื่องของ
ใช่ จริง
set play เป็นหลักๆเลยแล้วก็การขึ้นเกมเนี่ยต้องขึ้นให้มันปราณีตเพราะอะไรเพราะถ้าเกิดคุณไปผลีผามขึ้นในการเจอกับซิตี้เจอเขาตัด แล้วเล่นงานเล่นลงโทษขึ้นมาถ้าซิตี้ยิงนำได้ก่อนขึ้นมาเนี่ยโอ้โหคราวนี้งานเข้านะ มันจะกลายเป็นว่า
อืม
โดนตามอีกลูกนึงแล้วมันจะเหนื่อยกว่าเก่า ผมว่าเป็นเกมที่อึดอัดและผมว่า มีลางสังหรณ์ว่านัดนี้อาจมีใบแดง แต่เดายากว่าจะเกิดขึ้นอยู่กับฝั่งไหนเพราะผมรู้สึกว่าแอตมาดริดเวลาเล่นบ้านตัวเองอะต่อให้แฟนบอลแหว่งไปส่วนหนึ่งก็จริงแต่ว่าเขาจะต้องกระตุ้นแบบสุดขีดลูกตุกตรงตุกติกพวกนี้จะมาเยอะผมว่ามีโอกาสเจอใบแดงเกมนี้แต่สกอร์ถ้าให้ผมเลือก
อืม <chuckles>
ผมเชื่อว่านักเตะซิตี้ชุดนี้ เก๋าพอ นะครับช่วงผลงาน5ปีหลังสุดใน UCL คือดีกว่าแอตมาดริดแม้ว่าแอตมาดริดจะเคยเข้าชิงมาถึง2ครั้งก็ตามผมว่าซิตี้มีโอกาสย้ำชัยได้ อาจจะแบบบุกไปเฉือน 2-1 อ่ะผมให้แบบนี้
อืมครับ
คือเลกแรกอะที่ซิตี้ยากเพราะว่าแอตมาดริดเขามีจุดมุ่งหมายคือเขาไปตั้งเกมรับอย่างเดียวเลยโอกาสยิงศูนย์นะนัดเนี้ยเขาจะเปิดเกมมากขึ้นแต่ผมมองว่ามันน่าจะเข้าฝั่งซิตี้นะ พอฝั่งแอตมาดริดเปิดเกมอ่ะมันก็น่าจะเข้าทางซิตี้แล้วเป็นทีมที่ เจาะแนวรับเก่งอ่ะคืออย่างโหลิเวอร์พูลนัดก่อนเหนียวๆอ่ะยังโดน2ลูกนะแล้วยังบุกแบบแทบจะทั้งเกมเลยอ่ะ ผมว่าซิตี้ไปย้ำชัยแอตมาดริดได้ถ้าวัดกันตามฟอร์มด้วยนะแล้วก็เรื่องของผลงานต่างๆผมให้ซิตี้ 2-0 เลย
แสดงว่าวันนี้เรา4คนนะครับสกอร์ออก3หน้านะผมกับขวัญให้ซิตี้ชนะคนแรกให้แอตมาดริดผู้กันให้เสมอเอาดิผมถึงบอกกันว่าคู่นี้มันฟันธงยาก
อ่า เออนะ
ใช่
เออ
ครับอ่ะโอเคครับก็เดี๋ยวติดตามดูนะว่ายูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนี่ก็เสร็จสิ้นวันอังคารวันพุธเนี่ยเราก็จะได้ทีมที่เข้ารอบรองชนะเลิศแล้วนะครับ4ทีมสุดท้าย
อืม
<coughs> ใกล้แล้วใกล้จะรู้แชมป์แล้วนะครับก็ก
ครับ
ครั่บ
อนจากกันครับขอบคุณผู้สนับสนุนอีกรอบหนึ่งครับน้ำแร่ธรรมชาติตราช้างครับผมคอบอลคอช้างคอเดียวกันแล้วก็ธนาคารกสิกรไทยหรือว่า K-Bank นะครับก็ติดต่อสอบถามครับเรื่องของธุรกรรมทางการเงินเนี่ยให้นึกถึงกสิกรแล้วก็มีแอป K Pass สามารถดาวน์โหลดแล้วก็เปิดบัญชีธนาคารผ่านแอปได้โดยที่ไม่เสียค่าธรรมเนียมด้วยนะครับติดต่อสอบถามเพิ่มเติมครับได้ที่กสิกรไทยทุกสาขาครับ
ครับ ครับ
นี่คือทั้งหมดนะครับของเจาะประเด็นวันนี้ครับฝากกดไลค์ฝากกด Subscribe ให้กับพวกเราด้วยแล้วก็กลับมาพบกันใหม่นะวันสงกรานต์ยังมีเทปนะครับที่เราถ่ายเอาไว้เป็น special ก็ฝากติดตามกันเหมือนเดิมด้วยวันนี้ลาไปก่อนนะครับเข้มข้นทุกบทวิเคราะห์เพราะเกมฟุตบอลไม่ได้จบแค่ในสนามเจอกันใหม่สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สนับสนุนโดย เครื่องดื่มตราช้าง สนับสนุนโดย ธนาคารกสิกรไทยบริการทุกระดับประทับใจ